สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยจ้า
สวัสดีครับ
พบกับช่องของน้องอิ๋วพาพี่น้องจ้ามื้อนี้พาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันคึดอยากพาพี่น้องจ๋าตำก็สิเป็นตำซั่วก็ว่าได้เนาะนี่มากระถินหน้าบ้านเอามาใส่พาพี่น้องเป็นตาแซ่บค่ะมาเด้อจ้าพ่อพี่น้องจ๋าแซ่บๆนำกันจ้ามามื้อนี้คึดอยากแซ่บๆก็เลยพาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันมาให้ฟิล์มลุยเลย
มาฟิล์มกับคอคือเก่าครับใส่ซ้อน
ซิมเบิ่ง แม่น มื้อนี้บ่มีผักหยังเลย ขออนุญาตใช้มือเด้อจ้ามื้อนี้บ่มีผักอีหยังเลยเพราะว่าน้องอิ๋วตำใส่ไปในนี้ละ สิว่าเป็นตำป่าก็คืออยู่เด้เนาะ
มีน
มาพี่น้องแซ่บๆนำกันจ้า
อืม
ใส่แมงกะพรุนนำจ้ะ แมงกะพรุน แซ่บ
เม็ดใหญ่เนาะเม็ดกระถินเนาะ
ช่วงนี้กระถินเต็มเลยแก่เต็มข้างทางเลยจ้ะ มาเด้อพี่น้องจ้าแซ่บๆนำกันโซ้ยๆนำกัน นัว มันเลยตำบ่ค่อยเผ็ด ตำเผ็ดน้อยสุดๆแล้วเด้อมันไผเผ็ดกัน
อดเอาเด้อไปเผ็ด
<laughs> ก็ดำ ว่า บ่เผ็ดกับบ่แซ่บเนาะ
ตำบักหุ่ง ทำเผ็ดไว้ก่อน
แม่ ตำใส่ผักบุ้งจ้ะ โอ้แต่ก็เผ็ดอยู่นะคำแรกบ่เผ็ดอากินนานๆไปอาจจะเผ็ดก็ได้
บักพริก ผักเผ็ดเผ็ด อืม
ขึ้นชื่อว่าเป็นเมนูตำเมนูยำพ่อแม่พี่น้องบ่เผ็ดกับบ่แซ่บ
แม่น
มื้อนี้สีสัน สวยงามมาก นี่จ้ะ ใส่เส้นบักหุ่งหน่อยๆเน้นเป็นเส้นขนมจีนกับ ตำผักบุ้งสิบัดนี้ผักบุ้งหลายๆ
ผักหลาย
แมงกะพรุน มีอีหยังก็ใส่ไปจ้ะ เบิ่งข่าวว่าพี่น้องจ้ะช่วงนี้เนาะทองขึ้นโอ้ย เป็นตาย้าน
นี่มันสิขึ้นฮอดแสนพุ่นบ่เนาะน้องอิ๋วเนาะ
มีสิทธิ์นะ ทองขึ้นมันก็ดีนะพ่อพี่น้องจ๋าแต่ว่า มันก็มีต้องมีอะไรแฝงอะเนาะ
แม่น
ในความที่เพิ่นขึ้นแบบเยอะเกินไปนั่นแหละ มันก็บ่แม่นว่าสิเป็นเรื่องดีดอก ดีนะที่น้องอิ๋วแต่งแล้วบ่ซั้นแล้วบ่ได้แต่งแท้ๆทองสูงทองอันแพงปานนี้เนาะ
อื้อ ให้แท้
อืม วันนี้ ถ้ารู้ว่ามันสิขึ้นสูงปานนี้นี่เนาะพ่อพี่น้องคือสิน้องอิ๋วสิซื้อไว้หลายๆตอนที่มันถูก
ทองเนาะ
<laughs> แต่ตอนท่านก็บ่มีตังค์ซื้อคือเก่าล่ะ <laughs>
เฮาแต่งกันจักปีแล้ว
โอ้ยยังบ่ถึงปีเลย
บ่
เดือนหน้านี่ก็เพิ่งจะครบรอบ1ปีแต่งงานเองจ้ะเดือนกุมภา
บ่ อ้าบ่ฮอด ปีทองขึ้น80,000เลยเนาะ
อืม ตอนหมั้นกันตกลงว่า เงินเท่าไหร่ทองเท่าไหร่ตอนท่านทองบาทละ30,000จ้ะพี่น้อง 35,000ประมาณนั้น
30,000 นี่
บัดนี้ปีแต่งตอนแต่งหันทองอยู่ที่บาทละ40,000ก็ยังว่าโอ้ตอนหมั้นทองบาทละ30,000ตอนแต่งบาทละ40,000ตกมาปัจจุบัน80,000แล้วจ้า
โดดขึ้นมาเลยเนาะราคาทอง ทองว่าแพงแล้วน้องอิ๋วเงินแพงกว่าเดะ
เงิน
ราคาเงิน
แบบไหนอะ บ่แม่นเงินเฟ้อบ่ <laughs> เพิ่นบอกว่าถ้าทองแพงเงินสิเฟ้อเด้เงินสิบ่มีค่า
อยู่เฟรมก็เป็นนำอ่านข่าวนี่ล่ะ เพิ่นว่าเงินนั่นแพงกว่าทองอีก แต่ว่าบ่รู้อั่น ว่าจริงบ่
อ๋อแท่งเงิน
นี่แท่งเงิน
อ๋อแท่งเงินบ่แม่นค่าเงินเว้าให้ชัดเจนหน่อยไหม
แท่งเงินเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่แม่นค่าเงินครับ
อืม
<laughs> เว้าให้พ่อแม่พี่น้องเข้าใจผิดอีกแล้วเนาะ
อืมน้องอิ๋วก็งง มันจะเงินสิเฟ้อหั่นติ เงินอิหยังสิมามีค่ากว่าทองซั่นดอกมีแต่เงินสิเฟ้อ
เงินแท่ง
อ๋อ มันหมายถึงแท่งเงิน
แท่งเงิน <laughs>
บ่รู้เหมือนกันแท่งเงินค่ะเอาจริงๆเราบ่ค่อยมีคนซื้อไว้ดอกจ้ะคนส่วนมากอะสิเล่นทองกันเยอะ อือฮึ ตำโบราณตำพอดีแซ่บ
ให้แล้วเด้อทางนี้
เอาละเราก็เบิ่งไปเรื่อยๆ ส่วนเรื่องลูกนี่แฮ่งอันไปอีกพ่อพี่น้องจ๋ายืดเวลาไปอีกเพราะว่าอย่างว่าแหละเศรษฐกิจอีหยังก็บ่แน่นอนโรคภัยก็เริ่มเข้ามาเยอะเนาะ
แม่นครับ
เฮาก็บ่ด้วยความที่เฮาก็บ่ได้แม่นฐานะดีอีหยังพ่อพี่น้องจ๋าก็ต้องเบิ่งกันก่อนยาวๆ เพราะว่าซุมื้อนี้การที่สิเลี้ยงเด็กน้อยผู้หนึ่งเลี้ยงลูกคนหนึ่งมันบ่แม่นแค่ว่าเราเลี้ยงได้ แต่มันต้องมีเงินด้วยจ้ะ
บ่คือสมัยก่อนน่ะเนาะ
บ่คือเมื่อก่อนว่าเลี้ยงจั่งใดก็ได้ ด้วยสังคมด้วยอะไรหลายๆอย่าง ทุกวันนี้ ต้องยอมรับจริงๆว่า ก็ต้องเลี้ยงลูกกันด้วยต้องมีเงินระดับหนึ่งเนาะถึงสิมีและมีคุณภาพด้วยจ้ะพี่น้องเป็นหยังประเทศไทยซุมื้อนี้คนจั่งบ่ค่อยมีลูกกันเนาะจ้ะด้วยเศรษฐกิจแม้แต่สิหากินไปมื้อๆยังลำบากเลยว่ะพี่น้อง
แม่นครับ แพงขึ้นไปเบิดซุอย่างเกือบซุอย่างเนาะ
เงิน500นี่อยู่ได้มื้อเดียวได้รายได้ล่ะ300อยู่เลย
300
แต่ค่าครองชีพสูงขนาดอยู่อะมีรายได้เราหาเงินได้หากินได้ได้มาพี่น้องประหยัดสุดๆบางทียังแทบจะบ่พอใช้เลยแทบสิบ่ได้ซื้อกินเลยเด้อจ้ะหากินแบบเกือบจะ 80% แบบที่ว่าพี่น้องเห็นในคลิปนั่นแหละแล้วน้องอิ๋วอะกับพี่ฟิล์มมาหามาแล้วก็กินกันจริงนะอย่างเฮ็ดจังสิอ่ะช่วงหน้าเฮ็ดกับแกงเฮ็ดหน่อไม้แกงหน่อไม้ไปสอนมาก็เอามาหมกกินจังสิจ้ะประหยัดเท่าที่สิประหยัดได้แต่ว่าค่าอย่างอื่นมันก็สูงขึ้นอยู่ดีด้วยความที่ค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าบ้านอะไรเงี้ยมันก็สิมีมาเรื่อยๆทุกคนก็ต้องมีเนาะพี่น้องจ๋าค่าใช้จ่ายถ้าพูดถึงว่าแต่ยิ่งเศรษฐกิจมันแย่มันมีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วแต่ยิ่งมันแพงขึ้นแบบนี้มันก็แย่ลงอีก ตำกันนัวๆกินไปคุยไปเศรษฐกิจเนาะพ่อพี่น้อง สู้กันต่อไปเบิ่งกันต่อไป น้องอิ๋วเชื่อว่าเด็กน้อย รุ่นน้องอิ๋วเนี่ยที่กำลังสร้างตัวกันเนี่ย ค่อนข้างลำบาก ถ้า คนที่บ่แม่นบอกว่า พ่อแม่มีฐานะอยู่แล้วอะไรแบบเนี้ยถึงจะ สบายหน่อย แต่คนที่สร้างด้วยตัวเองทุกอย่างอ่ะอาจจะเหนื่อยหน่อยเพราะพี่น้องจ๋าด้วยความที่ เด็กน้อยยุคน้องอิ๋วเนี่ย เริ่มรู้เรื่องขึ้นมากะเจอเลยเจอโควิดเลย
แม่น
เจอโควิดกัน 3-4 ปี พอโควิดเริ่มซาเศรษฐกิจก็ยังคงแย่อยู่ เจอหลายๆเรื่องนะจ๊ะ
แม่นครับ
เนี่ยแล้วยังมีความแบบ กลัวๆเรื่องสงครามอยู่เพราะว่า ถ้าเกิดว่าถ้ามีสงครามเหมือนที่เขาลือๆกันจ้ะเศรษฐกิจก็จะพังกว่าเดิมนะจ๊ะ กินไปคุยไป <laughs> บางคนก็กินไปให้ไป
สู้ๆครับผมบอกเจ้าของ
เผ็ดบ่
บ่เผ็ดดอก
สู้ยังซะ
ให้ บ่ได้เผ็ดเดะมันแซ่บ
บ่เผ็ด
อาการแซ่บ
<laughs> บ่ต้องรักษาน้ำใจดอกเผ็ดก็ว่าเผ็ดโลด
อาการคนแซ่บพ่อแม่พี่น้อง
แซ่บอยู่แต่ว่าเผ็ดเนาะ
อืม
ว่า เมื่อนี้บ่มีผักเลย บ่มีผักแก้เผ็ดเลย ขาดบ่ได้ โซเดียมต้องเติมทุกวัน นะจ้าพ่อพี่น้องจากคลิปนี้น้องอิ๋วกับฟิล์มกับสิพากินกันไปแหละเดี๋ยว ค่อยๆเล็มกินกันไปสิเบิดแล้วแหละจ้ะอ๋อคลิปนี้น้องอิ๋วกับพี่ฟิล์มกันลาพ่อพี่น้องก่อนกันละกันเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วกับพี่ฟิล์มแล้วก็ครอบครัวในการทำคลิปต่อไปในเด้อจ้าแล้วพบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ